ดีฝูงพ่อแม่พี่น้องทุกคน แล้วผมจะมาบอกเบื้องหลังการทำซีรีส์เรื่อง เจ้าก็ การล่าท้าผี เบื้องหลังคือนี่ไม่ได้ สวยงามขนาดไหนหรอก เบื้องหลังอุบาทว์เลย นี่คือเบื้องหลัง EP สัก EP นึงอะ จำ EP ไม่ได้ละ นั่น EP 1อะ ไม่ EP 1 หรือ EP 2 ไม่ EP 1 EP 1 นี่ก็เบื้องหลังทั้งหมด แล้วเริ่มทำตอนที่ 1 ตอนที่ตัวละครเปิดตัว ผมว่าได้ทำดีเลย โอ้ ถึงตอนที่ 10 คือ ตอนที่ 10 คือจะทำสิ่งนี้ คือ สิ่งที่เกิดขึ้น มีการมัดรวมที่เยอะขึ้น เมื่อเราไปมาเนี่ย เกาๆแหละ ถ้าเธอเป็นเกาๆ เปิดเผยเบื้องหลังอีกอย่างหนึ่งนั่นแหละ คือ ไอ้ตัวนี้สร้างเอง สร้างเอง สร้างเอง เพื่อสังเกตว่าขามันบิดเบี้ยวไป ขาข้อต่อขามันยาวเกิน เลยกลับมาแก้ไขข้อต่อขา ตอนนี้จบไปคือ ตอนสั้นๆนะ ตอนสั้นๆ ตอนที่ 2อะ ตอนที่ 2ไม่มีอะไรมากหรอก เหมือนที่ดูไปอะ เอสวัสดี มันไล่ตามไอ้พวกดอลลาร์เนี่ยเยอะ หาไปวันนี้แหละ ไอ้เวลานี่คือทำนานสุดเลย ไม่เบื้องหลังเป็นไงเนี่ย ดูเบื้องหลังน่าเกลียดมากเลย ในของทั้งหมด ทางไงจะทำตัวคนอะไรเนี่ยมันกี่ท่ามันนี่ไม่เกลียดมากเลย จะเป็นยังไงเนี่ย เวลาคือของทั้งหมดคือที่ยัดลงไปในลงตรงนี้หมดเลย คือเบื้องหลังละ เบื้องหลังอีกอย่างหนึ่งคือ เอามาทำอะไร ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้ ประมาณนี้แหละ โอ้ลงไปคือจะมีมิสเตอร์เอกโผล่มาอย่างธงรัสเซีย ธงโซเวียต การแดกคือ แปลกว่ะ ทุกคนที่โดนกินกรีดยัดเอาไป ตอนจบแบบนั้นอะ ดอลลาร์ก็เลยค้างไว้อยู่เหมือนเดิม น่าเกลียดสุด โอเค ดูเบื้องหลังเสร็จแล้วเป็นไงบ้าง สนุกใช่ไหมล่ะหมดแล้วกาวๆโง่ๆ ที่นั่นคือ นี่คือเป็น trailer ของ เป็นฉากลับนะเป็นฉากลับ ไปดูในมัดรวมได้เลย อันนี้จะเป็นตอนสร้าง ตอนที่ 3อะ เรื่องราว เบื้องหลังของเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้ มีเพื่อนมันอย่าง ว่าใครดูได้รู้นะ คือเป็น โตเป็น ตัวแรคคูนอะ นี่คือเบื้องหลังทั้งหมด นี่ไม่ใช่เบื้องหลัง นี่คือ คลิปใหม่ที่เราลง สปอยได้แค่นี้แหละ บาย